สวัสดีค่ะฮันยอง วันนี้นะคะก็ มาเมาส์มอยซีรีส์เรื่อง Love Marriage Divorce นะคะ หรือว่ารักแต่งเลิกแล้วก็ผีนะคะปองขอเติมคำว่าผีให้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดู EP ล่าสุดเสร็จรู้สึกว่ามีผีเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ คือผีเด็กนั่นเองนะคะ นอกจากผีคุณปู่ไปผีทรงหยวนมา แล้วก็จะมีผีเด็กมาอีกรอบนะคะ แต่ก็เข้าใจแหละเนาะเหมือนกับผู้กำกับได้ผู้คนเขียนบทเนี่ยเขาเหมือนกับว่าจะให้ดีเจท้องหรือเปล่าหลังจากที่ดีเจเพิ่งแต่งงานกับทนายไปนะคะดีเจในร่าง <laughs> ในร่าง วิญญาณที่ผีทรงหยวนสิงนั่นเองนะคะเฮ้ยอยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วต้องกินยาพารานะคะ ทุกคนงงมากงงใจคนเขียนบทนะคะ เหมือนกับมันทำให้เราอะเดาทางไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงนั่นเองท่านผู้ชมนะคะ ส่วนปองเหตุผลที่ยังไม่เทซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือซอดงมานั่นเองนะคะสองก็คืออยากจะรู้ว่าคนเขียนบทจะเขียนให้ซีรีส์เรื่องนี้จบยังไง หรือว่าเขาจะปูทางไปมีซีซั่น4อีกนะคะ แต่ถ้าเป็นซีซั่น4ก็พอเถอะนะคะ ทุกคนไม่ไหวแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่ปองนะดูซีซั่น2จบนะคะ นี่เป็นความคาดหวังส่วนตัวนะคะว่าซีซั่น3เนี่ยเราจะได้เห็นฉากที่แก๊งเมียน้อย แก๊งเมียหลวงเนี่ยปะทะคารมกันแบบเชื่อเฉือนนะคะ แต่เปล่าเลยค่ะ มาซีซั่น3นี่ยังเลยค่ะ ยังไม่เห็นฉากนี้เลยนะคะ ก็รู้สึกผิดหวังมากอะไรเนี่ย ปรากฏว่ามีฉากผีมาแทนนะคะ เหมือนออกทะเลออกอ่าวออก มหาสมุทรไปไกลมากค่ะ ท่านผู้ชมคะคุณผู้เขียนบทไม่นึกถึงคนดูบ้างเลยนะคะ ว่าเขาปรับอารมณ์ไม่ทันนะคะ อย่าง ตอนที่ดู EP 10 จบเนาะแล้วเขาแบบมีตัวอย่าง EP 11นะปองกลัวมากนะคะ ตอนนั้นคือหวั่นใจมากที่เหมือนเขาแบบมีฉากเหมือนกับไปโรงพยาบาลแล้วเหมือนมีคนตายแล้วก็แบบเอาซาพิยองมาทำเป็นเศร้าๆหน่อยตอนแรกปองคิดว่าซอดงมาจะตาย ก็คือตอนนั้นคือเตรียมใจเลยค่ะฉันจะไม่ดูเลยค่ะฉันจะเท แต่ปรากฏว่าคนที่ตายไม่ใช่ซอดงมานะคะ แต่เป็นแม่ของซอดงมานั่นเองนะคะ ก็แอบผิดหวังนิดหน่อย นึกว่าจะได้เห็นฉากที่แม่ผัวกับลูกสะใภ้ปะทะคารมกันเปล่าเลยค่ะเขาให้แม่ผัวตายนะคะเหมือนกับฆ่าตัดตอนแม่ผัวทิ้งซะอย่างนั้น โอ้ยยังไม่ทันได้ปะทะคารมกับลูกสะใภ้เลยนะคะ แล้วก็ สรุปก็คือคนที่ตายก็คือแม่ของซอดงมานั่นเองนะคะ แล้วก็เปิด EP 11 มาเนี่ยก็ได้เห็นฉากที่ซอดงมานางปะทะฝีปากกับพ่อของนางนะคะ คือเหมือนกับพูดโน้มน้าวนะคะ เหมือนกับว่าพ่อ ไม่ต้องการให้ เนี่ยแต่งงานอยากให้หาเมียที่เด็กๆกว่าอะไรอย่างนี้แต่เราก็ได้เห็นนะคะซอดงมาเนี่ยยกเหตุผลทั้ง108มหาสมุทรมาโน้มน้าวพ่อนะคะว่าให้ยอมรับ ซาพียองนั่นเองนะคะทุกคนตอนแรกก็เหมือนว่าพ่อจะไม่ยอมรับแต่ปรากฏว่าคนเขียนบทหักมุมอีกนะคะปรากฏว่าอยากให้ลูกทั้งสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่เนี่ยเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันซะอย่างนั้น ตอนแรกนึกจะเห็นการขัดขวางแต่ที่ไหนได้กลับเป็นการยอมรับหรืออาจจะเป็นแผนการของคุณพ่อหรือเปล่าหลังจากที่ลูกสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผู้เขียนบทอาจจะพลิกอีกหรือเปล่าอันนี้เราก็คาดเดาไม่ได้นะคะแต่ที่ชอบ ใน EP ที่ 11 อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ คนเขียนบทเขียนให้อีตาอาจารย์พักกับคุณป้าแม่เลี้ยงแม่ของผอ.มาปะกันนะคะเหมือนกับว่าสองคนนี้จะถูกใจกันนะคะเหมือนผีอะไรผลักไม่รู้ให้เขาได้มาโคจรพบกันก็คือเป็นความชอบใจนะคะที่ผู้กำกับเนี่ยเขียนบทให้อีหาอาจารย์พักเนี่ยเลิกไปยุ่งกับ อะไรนะนักเขียนไปโคจรไปคบกับ คุณป้าแม่เลี้ยงอะถูกแล้วเหมาะสมกันแล้วนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือความหมั่นไส้อาร์มี่ค่ะ รู้สึกว่า EP นี้นางหน้าหมั่นไส้หน้าตบเป็นพิเศษนะคะก็ มีอยู่ว่านะคะก็คือผีทรงหยวนนะที่นางเข้าสิงดีเจนี่แหละ เหมือนกับนางจะเร่งรัดให้แต่งงานกับทนายก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะคะที่ผีทรงหยวนเนี่ยมาสิงร่างดีเจ หรือเป็นเพราะว่านางอยากใกล้ชิดลูกหรือเพราะอะไรอันนี้เขาก็ไม่ได้เฉลยปมตรงนี้นะคะก็คือนางเร่งรัดจะแต่งงานกับทนายนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะนางอยากแต่งงานกับทนายแล้วนางไม่ได้แต่งนางตายหรือเปล่าอาจจะเป็นปมหรือเปล่าก็เลยเร่งรัดให้แต่งงานแล้วก็นางก็เลยโทรนะคะเพื่อนัดพูดคุยกับนำกามินเพื่อให้นำกามินเนี่ยไปร้องเพลงอวยพรในงานแต่งงานของนาง หลังจากที่คุยกับดีเจเสร็จนำกามินก็เลยโทรศัพท์เนี่ยไปเล่าให้อามีฟังนะคะก็มีอยู่ คำพูดหนึ่งที่อามีด่าดีเจว่าสารเลว พูดออกมาได้ยังไงว่าดีเจสารเลวคนที่สารเลวก็คือผีทรงหยวนปะผีทรงหยวนนะเป็นคนไปแย่งสามีเขาทำให้เขาต้องหย่ากับดีเจนะคนที่สมควรด่าว่าสารเลวก็คือ เจผีทรงหยวนปะอามีเธอเป็นอะไรมากไหมอะจะทำให้รู้สึกว่าเกลียดอามีมากมันตบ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 นาง ดูแล้วโมโหนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า EP 11 นี่แก๊งเมียน้อยน่ะมีบทเริ่มมีบทมากเริ่มเยอะโดยเฉพาะผีทรงหยวนนี่ก็เริ่มเยอะ แต่ความน่าเบื่อของแก๊งอ่ะ ไม่ใช่แก๊งสิพ่อแม่ทนายก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังน่าเบื่อคงเส้นคงวานั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือ อาจารย์พักนี่น่าหมั่นไส้ EP ที่แล้วที่อาจารย์พักนี่น่ากระโดดถีบสองขามาก EP ที่10 EP ที่9ความหมั่นไส้อาจารย์พักนี่น่าตบนะคะระดับ10เลยนะคะแต่ว่ารู้สึกมา EP นี้ก็เริ่มซอฟต์ลงแล้วล่ะค่ะทุกคน นั่นแหละก็เลยแบบว่างงใจกับ คนเขียนบท หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเขียนบทสดๆไหมเหมือนกับดูแนวโน้มปะว่ากระแสไปทางไหนนะคะเพราะว่าหลังจากที่ EP 6 7 8เนี่ยค่ะก็คือเหมือนกับเน้นซอดงมาแต่ตอนนี้ซอดงมาไม่มีบทแล้วไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่นะคะยิ่ง EP ล่าสุด EP 11เนี่ย ปองกลัวใจซอดงมาอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวว่านางจะเปลี่ยนใจจากซาพิยองเพราะว่า EP ล่าสุดนางไม่ค่อยสนใจซาพิยองเลยนะคะนางเป็นเม่อๆเศร้าๆอาจจะเป็นไปได้ว่านางกำลังเศร้าที่เพิ่งเสียแม่ไปหรือเปล่าอันนี้ก็ขอเดานะคะ ตอนนี้ปองกลัวมากว่านางจะเทซาพิยอง อย่านะคะซอดงมาเธออย่า เทซาพิยองนะคะแต่ก็ลุ้นๆเอาว่าคนเขียนบทจะเขียนยังไงนะคะ จะให้ ซอดงมาเทซาพิยองหรือเปล่านะคะ ปองเองก็พูดไปงงไปนะคะก็เพราะว่าดูแบบงงๆนั่นเองนะคะทุกคนก็ใครดูแล้วก็มาเมาส์กันนะว่า บทจะเป็นยังไงแต่ที่อย่างที่บอกคือปองชอบความซอดงมาก็คือชอบในความโน้มน้าววาทศิลป์เขาอาจจะเขียนบทให้นางพูดโน้มน้าวเก่งนะคะทุกคน แล้วก็เลยอยากให้ผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทไทยนะเอาบทซอดงมาไปใช้กับพระเอกหนังไทยบ้างนะคะในการพูดโน้มน้าวพ่อผัวแม่ผัวยังไงนะคะในกรณีที่ถูกจับคุมฝูงชนนะคะซอดงมานี่เป็นตัวอย่างนะคะในการยกเหตุผล189มาค่ะมาคุยกับพ่อตัวเองนะคะให้ยอมรับลูกสะใภ้นะคะทุกคนซอดงมานางเก่งอย่างนี้นะคะแล้วก็หุ่นนางแซ่บ ก็รอติดตามนะคะเหลืออีก5 EP จะจบซีซั่น3จะเป็นยังไงคนเขียนบทจะเขียนให้จบแบบไหนหรือจะเขียนให้ไปซีซั่น4นะคะทุกคน และอีกอย่างที่ทำให้ ซีซั่น3มัน drop เป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวนักแสดงหรือเปล่าโดยเฉพาะทนายขี้เหร่มากอันนี้ไม่ได้เหยียดหน้าตานะคะ เอาพูดจริงๆหาคนที่แบบ หล่อกว่านี้ไม่ได้หรอ นอกจากขี้เหร่แล้วบทยังไม่ไอ้นี่อีกอีตาผอ.ที่เป็นอดีตสามีซาพิยองเองก็ไม่ค่อยมีบทเหมือนกันนะคะไม่แน่อาจจะเป็น EP ถัดไปนี่หรือเปล่าผอ.น่าจะมีบทนะคะเข้ามาอะไรเรียกได้ว่าหึงหวงเมียเก่าหรือเปล่าเริ่มแสดงกล้ามนะคะหลังจากที่ผอ.แสดงไม่ใช่สิอาจารย์พักแสดงกล้ามไปนะคะ EP หน้าแล้วเราก็จะได้เห็นผอ.แสดงกล้ามบ้างนะคะขัดขวางนะคะสมน้ำหน้านะคะรู้สึกว่า อดีตเมีย เมียหลวงทั้งหลายจะได้ดีทุกคนนะคะมีดีเจคนเดียวที่ต้องกลับไปคืนดีกับอิตาฮนายแต่ก็รู้สึกว่าดีเจน่าจะท้องด้วยเหรอมั้งเพราะว่าคิดว่าผีเด็กที่เขาเอามา ก่อนจะจบ EP 11 เมื่อคืนนี้น่าจะเป็นลูกของ ดีเจหรือเปล่าหรือยังไงพอผีทรงหยวนออกจากร่างของดีเจแล้วอิตาทนายนี่จะเทดีเจหรือเปล่ารู้สึกว่าคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือดีเจนะในความคิดของปองนะคะนางเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะคะทุกคนวันนี้ก็มาเมาส์มอยไว้เพียงเท่านี้นะคะหลังจากที่ดูจบไปแล้วรู้สึกว่าโอ้ my god นะคะ <laughs> อยากจะก็รอลุ้นต่อไปว่า11เหลืออีก5 EP เนี้ยจะเป็นยังไงจะจบแบบไหนแล้วเราค่อยมาเมาส์มอยกันต่อนะคะทุกคนวันนี้ปองก็มาเมาส์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฮันยอง